สวัสดีครับ FC ครับ พบพ้อกันกับทีมงานบุญพารวยบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับพ่อพี่น้องครับเมื่อนี้เฮามีที่เด็ดฝากตอนพ่อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นในส่วน ตัวเลขบ่ว่าจะเป็นในส่วน การเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในวัดว่าอารามแห่งนี้เนาะซึ่งเมื่อนี้เป็นหยังก็ได้เดินทางมาฮอดวัดนี้นะครับ เฮามีเบาะแสมา ว่า มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับถือเลข3งวดติดแล้ว เนาะที่เขามานี่ว่าแม่นหยังครับ มานำตัวเลข ครับ บ่แม่นว่าสิอยากมาเฮ็ดบุญนำเพิ่นนี่แน่คือว่า <laughs> ทั้งอยากเฮ็ดบุญนำล่ะครับผม เฮาก็ได้ตัวเลขไปเนาะเฮาก็ไปลงทุน เมื่อลงทุนได้จตุปัจจัยได้เงินได้ทองมาเฮาก็มาซอยเพิ่น
ได้โชคได้ลาภ
เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล
เนาะแล้วก็มาต่อบุญ
นั่นเป็นจังซั่น
ครับผม
ซึ่งด้านหลังพ่อพี่น้องนี่ก็ที่สังเกตเห็นได้ว่าเป็นต้นไม้ที่ บ่เคยเห็นมาก่อน เพิ่นเดินต้นอีหยังก่อน
ต้นเกียร์
ฮะ
ต้นอีเกียต้นค้างคาว
ต้นค้างคาว
ครับ
เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่แอดเคยเห็นมาตั้งแต่เกิดมา
อีเกียนะไม่ใช่เกียนะ
ปีนี้อายุ40กว่าแล้ว เพิ่งเคยเห็น แต่ว่านี่ก็ยังบ่อลังการงานสร้างทอคุณแม่ถือเลข3งวดติด ซึ่งเฮาสิไปถามเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นได้มาจากไหนที่ไปที่มาของโตเลขแนวทาง งวดนี้เพิ่นได้ไปเนาะ
ครับ
เนี่ยก็ทายกันไปพุ่นทายข่อยไหม ห่วยก็ทายเจิดกันไปพุ่นวะ
เขาให้ FC เบิ่งกกไม้ใหญ่ก่อนนี่แหม
โอ้มันใหญ่อีหลีหรอเด้ครับโอ้บ่เคยเห็นจักเที่ยนะครับ
ครับ ให้เพิ่นเห็นนะแหมกกไม้ใหญ่
ครับ อืม
บ่โอ้
ป่านนี้เกิดมาหัวก็เคยเห็น
มาบัดนี้มาเดี๋ยวสิพาไปเว้าครับ คุณแม่ไปสอบถามคุณแม่
ไป
ซึ่งคุณแม่ก็ยืนเฝ้ากกขามอยู่หันแล้ว
ครับแหม
ครับ
เดี๋ยวสิพาไปสอบถามความชัดเจนอยู่กับแม่เพิ่นแล้วครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
บ่เอาไปสั่น
จ้าสวัสดีค่
ผม
สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดี
ะ
นี่ครับ ผม ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับคุณแม่ คุณแม่ชื่อว่างเลยครับผม
แม่สุนตาขุนทุ่มค่ะ
แม่สุนตาขุนทุม ซึ่งเป็นผู้ที่ถือเลขถือเบอร์3งวดติด เนาะเพิ่นสิได้มาจังใดเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นสิให้คำตอบครับ บัดนี้ขออนุญาตถามคุณแม่จักหน่อยนะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ในส่วนตัวเลข ที่ถือมา3งวดติดมาเนี่ยได้แนวทางมาจังใดแม่ได้ตัวเลขตัวเบอร์มาจังใด
อันเริ่มต้นเนาะอัน เริ่มที่เป็นบุญเป็นงานพระอาจารย์เพิ่นกระถางป่ารอบแรกที่ได้583เนี่ย
อือฮึ
เพิ่นถางป่ากะพ่อแตงผ้าเพ่นในเพิ่นสันแล้วเพิ่นก็เลยมานั่งสันเพ่นเพิ่นก็เลยมาเก่าน้ำข้อว่าห่อนห่อนขั้นขั้นไข่ไข่เก่าแล้วขึ้นเป็นตัวเลข ขึ้นเป็นตัวเลขพ่อล่างๆนี่แหละ
อืม
38
เอ้า
เป็นขึ้นเป็น38 บัดนี้พอดีมือวันศีลพวกแม่ก็เลยมาจำศีลอยู่นี่ก็เลยว่าขอเด็กน้ำปูก่อนนะที่ออกข้ออาจารย์นี่มันสิแมนบ่ออก 38นี่
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
ครับผม
มันสิแมนบ่ก็เลย มาฟันต้นคามนี่แหละถากแล้วก็แปลงมาขอท่า
อ
<laughs> ส
ืม
วดมนต์กันแล้วก็มาขอท่า
อือฮึ
ถ้าแล้วมาขึ้นเป็นโตกลับกันเลยขึ้นเป็น83ขึ้นเป็น583 กับขึ้นพ่อล่างๆคือกันบ่ชัด
อือฮึ
ครับผมครับ
บ่ชัด
อืมอือฮึ
ขึ้นเป็นพ่อล่างๆแม่นงวดแรกที่ถือได้แสนกว่าน่ะ
อันนี้คืองวดแรกที่ถือมา โอ
อยู่บ้า
อือ
้
นเฮานี่
หือ
<coughs> คือ300,000กว่างวดนั้น
อืม
เบิดบ้านเบิดบ้านเฮานี่
เบิดบ้านถือทุกคน
แม่แม่นแม่ถือหลายกว่าหมู่
ครับผม
อ้าวเดี๋ยวผมขออนุญาตถามจังหน่อยในเด้อบัดนี้ในส่วนของตัวเลขนี่เฮาขอมาเรื่อยๆบ่คือว่าเพิ่นสิเป็นบุญเป็นท่านบ่เฮาค่อยได้มาขอตัวเลขตัวเบอร์
เพิ่งจะมีมากค่ะแต่ตะกอนก็บ่เคยขอ
บ่เคยถือ
บ่เคยถือบ่
เพิ่งมาถือนี่
แม่นเพิ่งมาถือเพิ่งมาถือวางเริ่มต้นก่อบุญนี่
ครับผม
บวยตาประชุมกันว่าสิเฮ็ดบุญละเลยเริ่มมาถือ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดบุญหยังล่ะแม่
ฉลองหอระฆังประตูโขง
ฉลองหอระฆังประตูโขง
ค่ะ
โอ้
28 29 30 ธันวาคม
28 29 30 ธันวาคมเพิ่นสิฉลองไงอยู่นี่
จ้ะ แม่นค่ะ
แล้วบัดนี้งวดที่สองนี่ถือจังไดอีกบัดนี้แม่
งวดที่สองกับปู่อยากให้อีกละคิดว่า
ครับผม
ปู่อยากให้งวดที่สองบัดนี้ก็มาพากันมาลูบอีกเหมือนเดิม พ่อปู่เอ้ยคันพ่อปู่สิให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานอีหลีกะมาอันลูกหลานสิมาขออีกหมองเก่าหมองเดิม ลูบขึ้น83โตเก่า
เนี่ย
โอ้โห
บ่มีคนซื้อนำ
มันรูปบังเก้าหัวแม่
แม่นลูกหมองเก่าเป็น83โตเก่า
มันตัวเลขเก่าน่ะยังอยู่บ่จังได
แต่ยังว่าหมู่เลยบ่ค่อยสนใจ แต่ว่าแม่ก็ซื้อไว้เหมือนเดิมเพราะว่าได้รูปขอคนแล้วแม่เลยซื้อ
บ่ ได้เท่าไหร่บัดนี้งวดที่สอง
งวดที่สองได้20,000
โอ้
แต่ว่า
ย้อนว่ามันเป็นตัวเก่าเลยว่ามั่นใจ
แม่ย้อนว่ามันเป็นตัวเก่าบ่มั่นใจ
เอาจังซี่แม่ย้ำมาให้เห็นทั้งส่วนในกกขามเนี่ยผมก็บ่เคยเห็นดอกกกขามหยังก็ซื้อโพดซื้อโพดเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ลูบนี่คือเอาแป้งลูบเป็นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอาแป้งมาทาเนาะ
แป้งมาทา
ใส่ท่าหมองไหนคุณแม่ท่าหมองไหนใส่ท่าหมองไหน
นี่ก็มังท่า
โอ้นี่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 
ยังเอาออกค่ะท่านี่
นี่
แต่ว่าขึ้น83นะบ่ขึ้นอยู่หม่องเก่าเด้
บ่
ค่ะ
ขึ้นอยู่คนละหม่อง
ขึ้นอยู่คนละที่ ตอนลูบที่แรกขึ้นอยู่ทางพี่
ข่อยเอาแป้งไม่แม่ลูบอีก
บัดนี้มาลูบมาขึ้นอยู่ตรงพี่ แต่ว่าขึ้น83คือเก่า
ขึ้น83เลย
แม่นผู้เสียก็ได้ ผู้บ่เสียก็บ่ได้
ครับผม
ก็ถือกันเป็นแสนกว่าอยู่ในบ้านนี่
ครับผม
83ตัวเก่า
โอ้แล้วงวดที่สามนี่บัดนี้
งวดที่สาม
อ่ะถอยไปนี่
รูปทางนั้น
รูปตั้งนั้น
ขอ
ห้อยอ้อมกก
โอ
ไม่เราตัวนี้
ไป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 อ้อมไปเบิ่งทางนั้นมานี่ไป
มาอ้อมมา
ต้นขามต้นนี้บ่ธรรมดาดิ
แป้งยังบ่ทันได้ลบอยู่
ต้นก็ต้น
ครับผม
แป้งบ่ทันลบ
บัดนี้รูปตั้งพี่
แม่นวันศีลก็มาขออีก
อย่าขอ เอาจังซี่แม่ แม่อย่าขอฮอด20งวดเด้อตายก็ครั้งนี้ตัวกบักขามนี่เพราะว่าท่านถากอ้อมนี่มันบ่มีเยื่อรอบมันตายดิ
บ่เป็นหยังอย่าถากในระดับเดียวกันตัว
มาถากมาลูบขึ้นเลขหาตัวเดียวมองกล้องบักงาม
แน่นี่นะครับ
ย่ามมาเลยมาขออีก
อันนี้
ครับ
พ่อปู่คือให้แต่ตัวเดียวเลขหา
ครับ
คือบ่ให้ตัวอื่นนำ
อืม
ผัดเป็นพ่อล่างๆ
อืม
เบิ่งเป็นคือหกเป็นคือเจ็ดแบบบ่ชัดนะ
ครับผม
แต่ว่าผัดไปขึ้นมือแม่ออกย่ำบักฮุง
แน่
แน่
คือว่าจังสั้นเนาะบาดนี้
นี่แม่ออกอัน
มือไม่ออก
ใส่ละผู้ใดย่ำบักฮุง
แม่ออกนี่ล่ะ
โอ้เนี่ย
แม่ออกเพิ่นมาอัน อันเฮ็ดอาหารให้พวกเพิ่นมาเฮ็ดเตียงเฮ็ดอันนี้
ครับ
เฮ็ดไฟซอยดาว
กล้องก็สิอยากไล่ตาจักหน่อยเด้อครับพอดีถือกล้องหลายอันครับ
ให้ผู้เฒ่า
ยับนำบ่ทัน
ย่ำบักฮุงแล้วคือคันมือคันมือ
แน่
ผู้ย่ำบักฮุงว่าคันแล้วเป็นโตเลขอยู่หม่องนี้เลย
อืม
แน่
75บักชัดบักงามเลย
ใส่ๆคุณแม่ขึ้นหม่องไหนขึ้นหม่องไหน
ขึ้นหมังสิล่ะ
ขึ้นหม่องมือจังซี่บ่โอ้75มันขึ้นอยู่นี่
7แล้วก็5พากันเบิ่งแม่ครัวเห็นหมด
ครับผมแล้ววันนี้
แต่ว่ามันได้เต็มซื้อบ่ได้
มันมาตรงกับนี่พอดีบ่แม่
มันมาตรงอยู่นี่กับว่าชัด
บ่
ก็เลยพากันซื้อ65 75
บ่
แม่น
งวดนี้ได้ไปแม่เดี๋ยวบักฮุ้งอยู่ท้ายรถมีอยู่ผมสิเอามาให้เราย่ำจักบาทกันอยู่ไส
ให้เราย่ำบักฮุงอีกจักรอบเลยติ
บ่เออ
75
บ่
งวดนี้เป็นไงล่ะงวดนี้
งวดนี้เป็นใดบัดนี้ไหมครับแม่ครับ
งวดนี้แม่ออกแกมสินเพิ่นมานอนเพิ่นเลยฝัน
ฝัน
แม่น
ฝันมาจังไดเอ้ามันอยู่ทางเดียวกันบัดนี้มันสิได้ชัดเจน
ฝัน
กระจาย
จ้อเข้ามาบัดนี้จ้อเข้ามา
เอามาเนี่ยให้แต่คุณแม่มันเอา
เอาแก่ไป
เพิ่นเลยฝันว่ามีเป็นแสงคือจรวดนี่ออกจากต้นไม้ปูนี่
ต้นไม้ใหญ่ต้นที่เฮาทายไปที่แรก
แม่นค่ะ
แสงคือจรวด
แม่นแสงคือจรวด
ครับ
จวดลอยออกไป ไปตกลงไหหน้าแล้วเป็นพระ อันที่แสงออกไปไปตกลงเป็นพระ อันนี้ฝันค่ายน้ำเฮานี่เด้
โอ้
เป็นพระลุกขึ้นมาผัดไปตกลงหมูข้วย
อืม
หมูข้วยกินหญ้าอยู่นั่น
ครับ
จวดลงไปไปตกลงไปลุกขึ้นมาเป็นพระ
อืม
ขึ้นลุกขึ้นมาแล้วมันไปขี่หลังควาย
ครับ
พระน่ะลุกขึ้นมาขี่หลังกล้วย
ลุกขึ้นมาแล้วมันไปขี่หลังควายเพิ่นฝันดิ
อืม
บัดนี้เอ้าพระคือไปขี่ควายจังซั่นว่าซั่นว่า
ครับ
แต่ขี่ควายละมันสิเป็นเลข85พันนะว่า
เอา
84พันนะว่า
เอาคือว่าจังซั่นเนาะบาดนี้
มันสิเป็นเลข
85หรือ
84เออมันสิเป็นเลข84
โอ้โห
เอาหมายถึงพระน่ะบ่ว่า
แปดอันแม่นพระก็เป็น8ควายก็เป็น4ตัวมันสิเป็นเลข84พากันซื้อเอาโลดว่าซั่น
โอ้
ฝันเมื่อคืนวาน
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
คุณแม่
เดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังผมสิเท้าความสู่ฟังเอาสิเด้อเอาบัดนี้ให้อยู่นะ
ไปคนละทิศละทาง
ผมจะอธิบายเนาะ
ไปแล้วบัด
อืม
ฝันเห็นแสงจากนี่ล่ะนี่จากต้นไม้ใหญ่นี่วิวขึ้นไปเนาะเป็นแสงสีใดแม่
เป็นจรวดเป็นสีควันควันเป็นควัน
โอ้เป็นคือควัน
แม่น
คือบังไฟนี่บ่คุณแม่
ไฟบังไฟ
บังไฟ
จวดมาตกตุ๊บลงไป
ตกลงตกปุ๊บลงไปเป็นพระ
ตกพอดีตกตุ๊บแล้ว
เออเป็นพระลุก
แม่ก็กำลังสังเกตสังห้อมอยู่มันแม่นอีหยังตกลงมานี่
จ้ะ
บัดสังเกตบางครั้งแล้วเป็นลูกพระลุกก้องแก้งขึ้นมา
ลุกก้องแก้ง
เออ
ขึ้นมา
ลุกขึ้นมาแล้ว ที่ไอ้ที่จวดลงมาตกนี่มันไปตกอยู่ใกล้ๆหมู่ควายเนาะ
แม่นเป็นตกไก่หมูควาย
เออหมู่ควายควายนะครับ
เออควาย
อยู่ตกอยู่
ไปขี่หลังควายบัดนี้
ครับผมลุกเป็นพระขึ้นมาพอดีลุกเป็นพระแล้วไปป้ายขึ้นหลังควายบัดนี้ไปขึ้นขี้ควายพระนะ
อ้าวพระจังไดคือไปขี่ควายว่าซั่นว่า
ครับผม
นั่นล่ะมันสิเป็นเลข84ปะนะว่า
พระน่ะบอกว่า
แม่น
เพิ่นเว้า
แม่นเพิ่นเว้า
พระน่ะล่ะเว้าพระที่ตกตุ๊บน่ะ
อันเอาผัดบ่ได้สอผู้เพิ่นฝันล่ะเพื่อนแม่มานอนศีลนำกัน
โอ้เมื่อนั่นก็คือเป็นมื้อจำศีลมื้อศีลใหญ่
เป็นมื้อจำศีล
ศีลใหญ่หรือศีลน้อย
วันพระ
เป็นวันพระที่ผ่านมานี่บ่
8 ค่ำ
โอ้เป็นศีลน้อยครับพ่อพี่น้องเนาะ
น้อย
เป็นศีลน้อย ซึ่งแม่ออกจำศีลเพิ่นก็มาจำศีลอยู่วัดนี่ละเป็นปกติเนาะช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาเพิ่นก็มาจำศีลภาวนาเพิ่นบัดนี้มาจำศีลมานอนอยู่วัดบัดนี้ก็เลยฝันเนาะแม่เนาะ
งวดนี้ดิ
ครับผม
งวดนี้แล้วก็เลยฝัน อันที่รูปต้นไม้แม่ก็บ่ทันรูปเดี๋ยวมื้อวันศีลสิมานี่แม่ก็สิมารูปอีก
เดี๋ยวสิ
ถ้ามันตรงแปดกันกับ84พวกแม่ก็สิมีเงินใส่บุญ
นะ
โอ้โหนั่นนั่นนั่น
บุญฉลองเดือนธันวานี่เนาะ
แม่น
ครับ
แม่น
พ่อปู่อยากให้เฮาตัว
เพิ่นอยากให้เนาะแม่
เป็นบุญมาถือเลขเบิดบ้านเด้
ครับผม
ถือตลอด
โอ้บ่แม่นถือแต่แม่ผู้เดียวไทบ้านไทซองถือเบิด
บ่ ค่ะ
โอ้ยข่อยก็หกก็เคยเห็นข่อยไปทำคลิปข่อยใส่แต่คอนเทนต์ว่าถือเบิดบ้านข่อยของจริงแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องครับบ่แม่นคอนเทนต์อันนี้เรื่องจริงถือเบิดบ้าน
จ้ะถือเบิดบ้านงวด83โตเก้าหันถือบ่หลาย
ครับ
งวด75นี่ก็ถือหลายคนละหมื่น20,000ผู้ละหมื่นน่ะหลายเนี่ยบ่มีทุนบ่ได้ซื้อหนักเนาะก็ถึงบ่เคยว่าสิได้เลขจังซี่
ครับ
ตะพัดเป็นบ้านมา
ครับผม
ครับ
หัวตะสิมีบ้านนี้ละบ้านสิโยมนัก
นะไปได้คอนเทนต์แล้ว
ครับ
บ้านนี้ละบาท
เป็นจังได
เนาะ
แม่น
บาดแม่
วันนี้แม่มั่นใจบ้างวันนี้เพราะว่าผมฟังแล้วผมยังขนลุกอยู่เลยคือมั่นใจซ้ำไหนวันนี้
แม่ก็มั่นใจมั่นใจบักคักมั่นใจ100%เลยคิดว่าปู่สิมาให้เงินใส่บุญ มั่นใจบักคักเลย เพราะว่าก็สิมั่นใจนะปู่น่ะ ถ้าเพิ่นสิออกมาให้ลูกบ้านเห็นอยู่ในต้นไม้นี่เพิ่นจะออกเป็นแสงมาคือจรวดเลย ออกเป็นแสงแล้วก็วนอ้อมบ้านจวดอ้อมบ้านมาเข้าที่เดิม
คนที่ลูกแม่
โอ้โห
อันนี้คือว่าปู่สิออกมาให้
ครับผม
คันเพิ่นออกมา
แม่นถ้าเพิ่นออกมา
ครับผม
โดนปานใดค่อยเห็นค่ะ
โดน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 จังสิเห็นเทื่อนึง
ครับผม
แต่ว่าออกรอบสุดท้ายเทื่อก่อนนั่นเป็นคลื่นแม่งหิงหอยนี่
เออฮะ
แต่ว่าฮุงกว่านั้นฮุงเมาเมาเมาออกมา อาจารย์เพิ่นยังถ่ายวิดีโอไว้อยู่เลยเจ้าอาวาส
ครับ
เป็นออกมาจากต้นไม้
ครับ
เป็นแสงเมาเมาเมามากับมันลอยอ้อม
ครับ
ลอยเหรียญอ้อม
ครับผม
อ้อมต้นนี้ลอยอ้อมอยู่สองสามรอบกลับขึ้นไปที่เดิม
โอ้บ่แม่นว่าสิออกอยู่ตลอด
บ่
โดนโดนเทื่อ
แม่นโดนโดน
หรือว่าเพิ่นสิออกมาซอยการซอยงานออกมาซอยลูกไทบ้านไทซองเฮา
จ้ะ
ให้มีโชคมีชัยจังซี่เพิ่นเคยออกมาให้เห็นเนาะ
เล่มมั่นใจ
แต่ เนาะแต่ที่ออกมาแต่ละครั้งนี่โดยส่วนมากนี่ที่ออกมานี่ก็เป็นคือจรวด
เป็นที่จรวด
ขึ้นมาน่ะคือเป็นไฟ
พ่นควันเป็นจวด
คือเพิ่นจูดบั้งไฟนี่
แม่นแม่นค่ะ เป็นออกมาคือคนจูดบั้งไฟ
ทวนไงกุบหล่นบ่
ควัน ออกน้ำก้น
ครับ
ควันออกมา สิออกยามแลง 6 โมงแลง
โอ้
อันนี้บ่ว่าสิอยู่ในฝันหรือว่าบ่ว่าสิเห็นด้วยตาเปล่าก็จะเป็นสิ
เห็นด้วยตัวจริงก็เห็นเป็นจังซี่
โอ้
อันนี้เพิ่นฝันก็เลยพากันมั่นใจอยู่ ปู่ต้องออกมาให้โชคเฮา
ครับ
ในฝันก็ยังออกมาเหมือนเดิมอยู่
ครับผม
จวดออกมาคือบั้งไฟเลย
เอาจะสรุปเนาะแม่เนาะ บัดนี้เนาะ ในส่วนของตัวเลขของภูมิวัด ปู่ภูมิวัดเฮา เพิ่นก็ให้
จ้ะ
85 84
84 ครับ 84
เติมแต้มให้แต้มหนึ่งเลยนะ
84
84 เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอา ก็ถือว่าชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้องครับ ในส่วนของตัวเลขคุณแม่นะครับ เอาง่ายๆว่าคุณแม่จำศีลซะเนาะ
แม่จำศีล
แม่จำศีลซะ บัดนี้ในส่วนตัวเลขนี่ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับพ่อแม่พี่น้องครับ คุณแม่เว้าสู่ฟังนี่ก็ให้เป็นแนวทางคือกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถืกผิดอย่าว่ากันครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆ ครับผม
จ้ะ
ในส่วนของตัวเลข
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ครับผม